หลวงพ่อตัด ปวโร วัดชายนา อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้เปี่ยมด้วยพุทธาคมและพุทธานุภาพ ท่านเป็นผู้ที่ชอบเรียนวิชาอาคมอย่างมาก ที่ไหนว่าดีท่านไปหมด ยิ่งในตำราเก่าแก่ของเพชรบุรีนี้ ท่านเรียนมาหมดแล้ว ท่านศึกษาวิชากับหลวงพ่อทอง วัดเขากระจิว และหลวงพ่อทองท่านมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับท่านเจ้าคุณนอน จึงทำให้หลวงพ่อตัดได้รับการถ่ายทอดวิชาของท่านเจ้าคุณนอนไปด้วย ท่านได้ศึกษาตำราเรียนของหลวงพ่อกฤษและวิชาในสายของหลวงพ่อกุลวัดพระนอนที่ตกทอดสืบต่อมา ท่านยังได้เรียนวิชาการทำปลัดขิกกับหลวงพ่อชุ่มวัดกุฏิบางเข็ม ซึ่งต้องใช้ไม้ผูกคอตายมาทำถึงจะดี และได้ศึกษาเพิ่มกับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง และเกจิเก่งๆอีกหลายท่าน วัตถุมงคลของท่านที่โด่งดังและมีชื่อคือปลัดขิกผูกคอตาย เด่นทางด้านเมตตามหานิยมดีเยี่ยม และตะกรุดซึ่งโดดเด่นในเรื่องคงกระพันชาตรี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แคล้วคลาดปลอดภัยดีมาก มีผู้บูชาได้เดินทางไปด้วยกัน3คน ทุกคนมีตะกรุดของหลวงพ่อติดตัว และได้เกิดอุบัติเหตุ มีคนหนึ่งพุ่งทะลุกระจกแตก สภาพรถพังยับเยิน แต่ไม่มีใครเป็นอะไรเลย และวัตถุมงคลอื่นๆของท่านก็เป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ ทำให้ค้าขายดี มีลาภยศสรรเสริญ เจริญในหน้าที่การงาน เสริมโชค เสริมลาภ ช่วยให้คนรักคนเอ็นดู และยังป้องกันพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงอีกด้วย ทำให้มีผู้เคารพศรัทธาอย่างมาก ท่านมีลูกศิษย์ทั้งในและต่างประเทศ ทุกคนต่างยกย่องว่าท่านเป็นสุดยอดพระเกจิแห่งยุค ท่านมรณภาพในวันที่ 3 พฤษภาคม 2552 สิริอายุ 78 ปี พรรษา 58 ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และใครที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ